สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะมีรถกระบะมือสองรุ่นพิเศษโรงงานมาแนะนำพี่ๆกันนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะคะ Isuzu D-max Stealth นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับตัว Stealth เขาก็จะผลิตแค่ สอง สีเท่านั้นนะคะ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวมุกนะคะ แต่วันนี้น้ำมีสีดำมาแนะนำกันนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าชมให้จบนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับในส่วนของตัว Stealth เขานะคะ ดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยสำหรับสีดำนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานด้วยนะคะ มีสปอตไลท์มาให้เรียบร้อย แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับ super daylight นะคะ เป็นตัว daytime ส่องสว่างในเวลากลางวันด้วยนะคะสำหรับคันนี้สีบางเดิมโรงงานเลย มาพร้อมกับตัวล้อแม็กลายสปอร์ตขอบ สิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มๆ ให้พี่ๆไปใช้งานได้ยาวๆนะคะ รายละเอียดความเดิมของตัวรถให้ดูเลยว่า mark สีสภาพยังใหม่กริบเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ๆได้สเทลคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ นี่บันไดข้างก็เป็นเอกลักษณ์เป็นชุดแต่งของสเทลเขาด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ กระจกข้างสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยเลยนะคะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูด้านในกันนะคะ ภายในก็สวยนะคะ สวยไม่แพ้ภายนอกเลยนะคะ เป็นสี two-tone ตัวแผงประตูนะคะ จะเป็นลายคิ้วที่เป็นสีดำเงา แล้วก็มีคำว่าสเทลด้วยนะคะสำหรับคันนี้ภายในยังสวยกิ๊บนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ใช้งานได้ปกติทุกบานนะคะ นี่ให้ดูเลยสภาพตัวรถคือยังใหม่มากนะคะ แล้วก็ความเดิมของตัวรถนะคะ น็อตไม่มีขยับทั้งคันเลยนะคะ นี่ให้พี่ๆดูเลย mark สีอยู่ครบนะคะ แนะนำดูให้จบเลยนะคะ คันนี้น่าสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ เป็น multifunction รับสายวางสายได้ แล้วก็ไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ อย่างที่น้ำบอกไปว่าพี่ๆได้ไปคุ้มแน่นอนเลยนะคะ สภาพเหมือนแบบป้ายแดงเลยนะคะ น้องๆป้ายแดงก็ว่าได้นะคะสำหรับสเทลคันนี้นะคะ แล้วก็เขามีในส่วนของตัวจอนะคะ ที่เป็นจอ ดี วี ดี เดิมโรงงาน ขนาด แปด นิ้ว พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวน้ำจะลองใส่เกียร์ถอยหลังให้พี่ๆได้ดูนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นกล้องถอยหลังเป็นสเปคเดิมติดมากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะนะคะ พี่ๆดูสภาพภายในเลยว่ามันสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆนะคะ สภาพยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะเดิมโรงงาน ให้ดูเบาะเดิมโรงงานว่าสภาพใหม่ขนาดไหนนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลย ไม่มีรอยยับรอยขาดหรือคราบสกปรกเลยนะคะ ภายในยังสวยแล้วก็ลำโพงมีทั้งหมด หก ตัวนะคะสำหรับ Stealth คันนี้แล้วก็หลังคาจะเป็นสีดำนะคะสำหรับ Stealth จะเหมือนกับตัว X Series เลยหลังคาดำนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวความเดิมของตัวรถให้พี่ๆดูชัดๆน็อตไม่ขยับปั๊มโรงงานอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะนี่ให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ สติกเกอร์ลมยางอยู่ครบหมดนะคะถ้ารถมีการตัดต่อมานะคะรายละเอียดพวกนี้หายแน่นอนนะคะไม่มีอย่างที่น้ำรีวิวนี้แน่นอนนะคะได้รถสีดำเดิมโรงงานนะคะบางเฉียบเลยสำหรับตัวสีนะคะห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันอันนี้คือสภาพให้ดูเลยว่าสภาพเดิมโรงงานนะคะแต่สภาพยังดีน่าใช้งานมากๆนะคะเป็นตัวพิเศษโรงงานด้วยนะคะผลิตจำกัดจำนวนนะคะสำหรับตัว Stealth เขานะคะแล้วก็ผลิตแค่ปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ให้ดูเลยทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะว่ามันเดิมจริงๆนะคะสำหรับ Stealth คันนี้ ได้ไปอย่างที่บอกว่าคุ้มกับ อ่าเงินที่จ่ายแน่นอนนะคะซอกเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะคะ แชสซีดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะรถสีดำเดิมโรงงานนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะแล้วก็ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะสำหรับตัว Stealth แล้วก็กันชนท้ายจะไม่เหมือน ดีแม็ก ตัวอื่นๆนะคะจะเป็นสีดำนะคะนี่สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะภายนอกภายในคือใหม่กิฟนะคะแล้วก็ไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ นี่แล้วก็มีส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะที่น้ำบอกเมื่อกี้นี้นะคะเชื่อมต่อกับจอด้านในรายละเอียดความเดิมของตัวรถให้ดูทุกซอกทุกมุมเลย น็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคะแล้วก็ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะให้ดูสภาพเลยซอกเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คหัวน็อตเหลี่ยมน็อตสภาพเดิมจริงนะคะแล้วก็แม็กไลเนอร์ค่อนข้างใหม่มากๆนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแต่อย่างใดนะคะ สียังเป๊ะอยู่เลยนะคะด้านล่างยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยแล้วก็ช่วงล่างก็ ดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงด้วยสำหรับคันนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะเหลี่ยมสันคมต่างๆนี่คือการันตีรถเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะ แชสซีอีกด้านหนึ่งก็ดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงเช่นเดียวกันนะคะดอกยางร่องลึกๆใช้งานได้ยาวๆนะคะซอกเดิมตะเข็บเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ อีกด้านหนึ่งน็อตก็ไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะคะซูมให้ดูใกล้ๆเลยปั๊มโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ นี่คันนี้รถบ้านแท้นะคะ กรณีซื้อสดน้ำไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับสเทลคันนี้นะคะ ภายในรายละเอียดดีมากนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มกับเงินที่จ่ายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้เขาเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะสำหรับสเทลคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูทีละจุดเลย ให้ดูด้านหน้านี่เลยนะคะ พี่ๆดูเลย มาร์คสีแล้วก็น็อตคือไม่มีการขยับไม่มีการไขเลย แล้วก็คานด้านล่างตรงเป๊ะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดงอนะคะ ไม่มีการตัดต่อมาใหม่ด้วยนะคะ คานบนก็เดิมๆหม้อน้ำเดิม มาร์คสี บาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบหมดนะคะ เดิมไม่เดิมนะคะ ให้พี่ๆดูด้วยตาเลยนะคะอันนี้น้ำถ่ายแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คเดิม แผ่นเพจเดิมโรงงานพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะด้วยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่าแบบน้องๆป้ายแดงเลยนะคะสำหรับสเทลคันนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ซอกตะเข็บต่างๆ คือเดิมๆจริงๆนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่มีการไขไม่มีการถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน ให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับพี่ๆกันนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรถมันดีจริงหรือเปล่า อันนี้คือน้ำถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ มาชมไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตามรายละเอียดในคลิปเลยนะคะ นี่ให้ดูเลยซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุดนะคะ แล้วก็คันนี้มีระบบกันล้อล็อกนะคะ หรือว่า เอ บี เอส นั่นเองนะคะ แก้มไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีการเจียแต่งหรือไร้ทำสีมาใหม่นะคะ ความคมเหลี่ยมช่องต่างๆนะคะหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำคือยังเขียวใสด้วยนะคะ รายละเอียดห้องเครื่องมาร์คสีสภาพคือยังใหม่กิ๊บเลยนะคะคันนี้ นี่ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ ด้านลงด้านล่างให้ดูหมดนะคะ สภาพคือยังสวยมากนะคะสำหรับสเทลคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ติดต่อน้ำมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก ได้เลยนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ